Oh, it's running. Oh, <laughs> I didn't know. ไม่รู้ว่ามันเริ่ม record แล้ว Hello everyone, this is KruPeeBangL one more time, and this is vlog number two. Uh, it is the same day, it just um the same thing uh, after I did the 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 other one just now. เป็นตัวที่สองที่เพิ่งทำไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ เมื่อกี้ใช้ไมค์ต่อข้างในครับ คือจะลองดูว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหม พอไมค์ต่อปั๊บมันเป็นอะไรไม่รู้ว่า this laptop หรือโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไฟไฟบ้านเสียบนะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ต่อเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนเหมือนเสียงไฟเข้ามา แล้วมันก็เสียงเสียงงือ like คือเสียงเสียงรบกวนอะไรเงี้ยเป็นเป็น noise อย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนี้คือตอนนี้ใช้ไม่ได้ต่อไมค์อะไรเลย ก็คือใช้ไมค์จาก Laptop คือ built-in microphone หรือว่าเขาไอในเนี้ยเขาใช้คำว่า microphone array ก็คืออันที่มากับ webcam เนี่ย แล้วก็ webcam เนี่ยก็คุณภาพก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือมันแค่ สอง ล้านเมกะพิกเซลเท่านั้นเองนะครับ ขอแนะย้ำตัวเองหนึ่งอย่างนะครับ เวลาเวลาผมพูด เวลาครูพูดเนี่ยไม่รู้จะแทนตัวเองว่าไง เอาครูแล้วกันเนาะ เออ เพราะนี่มันคือ kpbl ที วี ใช่ปะก็คือว่าเวลาเวลาเวลาครูพูดภาษาอังกฤษภาษาเนี่ยพูดอย่างเงี้ยไทยอังกฤษเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดจะใช้ภาษาอังกฤษในที่นี้นะครับ ก็คือว่าจะพูดให้เป็นสำเนียงภาษาอังกฤษให้แบบการออกเสียงให้ถูกต้อง ก็คือว่าไม่แนะนำ ให้ทำตามไม่แนะนำให้ให้เลียนแบบ อันนี้ให้ให้ได้ยินให้รู้เพื่อเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้ทำตาม เพราะว่าในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยในชีวิตจริง ถ้าเกิดเราพูดภาษาไทยก็พูด ถึงแม้จะเป็นคำทับศัพท์แต่ก็พูดให้เป็นสำเนียงภาษาไทยครับ เพราะเรากำลังพูดอยู่กับคนไทยไม่ได้พูดกับฝรั่งใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวคิดด้วยนะครับ หรือที่ผมเรียกเสมอว่าให้ใช้สติตลอดเวลานะครับ สติก็คือสติสัมปชัญญะนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้สำหรับคลิปนี้ มีเรื่องอะไรจะพูดอ่ะ ไม่ใช่อะไรเราก็อยากจะ test อีกอีกอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง หรือว่าบางที หรือว่าครูจะต้องซื้อ webcam อีกอันหนึ่งคือมามาติดใช้กล้องตัวนั้นมันคุณภาพมันน่าจะดีขึ้นเนาะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยก็แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะลองดูครับมันจะได้ง่ายเป็นการอัปเดตเป็นเป็นการติดต่อสื่อสารอีกหนึ่งทางนะครับ ช่วงนี้มีงานเยอะมากแต่ว่าขี้เกียจมาก มีปพห้าที่ยังไม่ได้ทำปพห้าคือเป็นเหมือนเป็นสมุดพก ของแต่ละห้อง ซึ่งผมสอนอยู่ที่ ที วี เอ็ม คือธรรมวิทยามูลนิธิสกูลด้วยนะครับ แล้วก็ มีมีค่ายภาษาอังกฤษคือคือ English Summer Camp at the ไอ ไอ ยู เอ็ม ซึ่งเป็นค่ายภาษาอังกฤษที่ที่กำลังจะจัดที่จะกำลังจะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบสอง นี้นะครับ เดือนเมษา ผมก็เป็นหนึ่งในครูผู้สอนแล้วก็เป็นเป็นพี่เลี้ยงด้วยก็จะไปด้วยเหมือนกันก็จะได้รับความรับผิดชอบในส่วนของ ในส่วนของอะไรวะในส่วนของ การเรียนการสอนว่าจะเป็นยังไงก็คือว่า I am the one who will design เป็นเป็นคนออกแบบการสอนนั่นเองนะครับว่าจะเป็นยังไงใครอยากรู้ก็สอบถามได้ แล้วก็มีอะไรกันเยอะมากเลยอะเขียนเขียนเขียน post-it note sticky note ติดไปเยอะมาก แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ดู เขียนเตือนตัวเองว่าเฮ้ยต้องทำนี่นี่นี่นะ บางทีก็ดูแล้วก็ผ่านไปก็ว่ากันไป เออมันมีอะไรกันพยายามมองหาครับว่ามีอะไรอีกมันมีเยอะมากอะแล้วเราก็มี video ที่กำลังจะส่งประกวดของ True ปลูกปัญญา ยังไม่ได้ตัดต่อเลย ที่ที่ไปถ่ายทำที่ที่โรงเรียนบ้านตันหยงเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะ คือจะต้องเคลียร์ Laptop ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ Memory มันเริ่มจะน้อยลงมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเคลียร์ก่อนว่าเวลาตัดต่อเนี่ยจะต้อง ใช้ memory เยอะแล้วก็ใช้ใช้ เขาเรียกอะไรอะ I don't know what to say. It's like uh, it, it needs lots of um power from from this computer, so I just need to clear up the the what the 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 memory, like RAM or, or things like that. นั่นแหละนะครับ ก็คือว่าต้องต้องทำให้มันเคลียร์ มันจะได้ตัดต่อได้ได้อย่างลื่นไหลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทำอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือเนี่ยคิดมานานแล้วในในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีเป็น เอ็ม พี ทรี podcast เป็น เอ็ม พี สาม podcast ซึ่งเป็นการแชร์ความรู้แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าในรูปแบบของ เอ็ม พี สาม podcast แต่ว่าอันเนี้ยก็ก็มีอีกหนึ่งช่องทางเราจะเห็นหน้ากันจะได้คุยกันง่ายขึ้น แล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วย ไม่ต้องผ่านตัดต่อคือ uh, record บันทึก ผ่าน YouTube ไปเลย แล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube ก็เรียบร้อยง่ายดายเลยเนาะ ก็หวังว่าคงจะได้ทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่าอะไรอยากจะสอบถามอยากรู้นะฮะ ก็ ถามได้ครับ ทุกช่องทางการติดต่อนะฮะ เดี๋ยวอยากให้ย้อนกลับไปดูไอไออะไรนะว่าด้วยระเบียบเรื่องการพูดอังกฤษสุดยอดที่สำนักพูดอังกฤษสุดยอดของครูพี่บังแอลดูนะฮะ อันนั้นจะมีก็ติดต่อได้ทุกช่องทาง Facebook Twitter YouTube อีเมล โทรศัพท์ หรือแม้กระทั่ง <laughs> เข้าฝันครูก็ได้ครับ ถ้าเข้าฝันได้ก็มาเลย <laughs> นะล้อเล่น just kidding โอเค วันนี้ขอแชร์หนึ่งเรื่องแล้วกัน นิดนิดนิดเดียว ได้ยินหลายครั้งหลายคราเวลาสอนนะครับว่า พอบอกว่า laptop คนจะคนคนไทยจะ อันนี้พูดถึงคนไทยนะหมายถึงว่ากลับมาสอนที่นี่ เขาจะทำหน้างง ฮะ laptop what is laptop laptop ก็คือไอตัวเนี้ยครับ ที่ผมกำลัง record อยู่เนี่ย ก็คือ Computer ชนิดหนึ่ง Computer ชนิดหนึ่ง มันคือ Computer ชนิดเดียวกับ notebook notebook ชนิดเดียวกัน notebook laptop มันคือชื่อเดียวกันเพียงแต่ว่าการใช้หมายถึง บางประเทศอาจจะคุ้นเคยกับการใช้คำว่า notebook บางบางประเทศอาจจะคุ้นเคยกับ laptop แต่มันคืออันเดียวกันสิ่งเดียวกัน ก็คือ Computer พกพานั่นเองนะครับ Laptop ก็คือ Computer พกพาทำไมถึงเรียกว่า Laptop เหตุผลก็คือตามชื่อครับ lap lap คืออะไรครับ lap คือเนี่ยตักใช่ปะ top อะไรที่อยู่บนตักอะโดยปกติเวลาเขาเล่น Laptop แบบเวลาพกพาไปไหนเนี่ย เวลาเราดูที่ที่สถานีรถไฟฟ้าในห้องเรียนที่ออฟฟิศนี่นี่บางคนเขาจะเอาวางไว้บนตัก เพราะว่ามันพกพาสะดวก คือเปิดปั๊บเปิดกระเป๋าปั๊บตั้งไว้บนตักก็เล่นไป นั่นคือ Laptop เขาถึงเรียกว่า Laptop มีที่มาที่ไป อขอฝากไว้อีกนิดนึงครับ เป็นเคล็ดลับในการไม่ใช่เคล็ดลับหรอกเป็นเป็นสิ่งที่ควรรู้และควร <laughs> สิ่งที่ควรจดควรค่าการจดจำถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแบบวิธีธรรมชาติคือ อย่าแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นๆ เด็ดขาด แต่ถ้าอยากจะแปลให้แปลเป็นภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวแทนนะครับ ซึ่งนั่นเป็นวิธีการเรียนรู้แบบธรรมชาติ ซึ่งมันจะยั่งยืนและยาวนานนะครับ แล้วมันก็จะไม่ลืม เพราะว่ามันมันจำด้วยความเข้าใจจำผ่านความรู้สึก อย่าจำเพียงแค่สมอง เพราะการสื่อสารเราใช้ความรู้สึกในการสื่อสาร เราไม่ได้ใช้สมองในการสื่อสาร เราใช้สมองเพียงแค่การกลั่นกลั่นกรองว่าสิ่งไหนควรพูดสิ่งไหนไม่ควรพูดนะครับ คลิปนี้เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนละกัน พูดมากไปเดี๋ยวจะรำคาญกันเนาะ เอาเป็นว่า I'll see you again later next time with KruPeeBangL on K P B L T V and don't forget to check out my website at world wide web dot k p b l dot webs dot com. Bye bye. Have a nice day.